ฮัลโหลเด็กๆ ตอนนี้ตอนที่สองนะ พอดีวันนี้ ครูติดติดสอนปรับเวลาสอนคะตอนเย็นแล้ว กลัวว่าจะมาไลฟ์ไม่ทันครูเลยอัดเป็นคลิปไว้ให้ก่อน เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอุปสรรคเยอะเหลือเกิน อ่ะดู เราตอนแรกอ่ะเราค้างไว้ถึงข้อข้อที่ยี่สิบห้าเนาะ ข้อที่ยี่สิบห้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราเฉลยกันไปแล้วเนาะสสวท วิทยาศาสตร์ข้อที่ยี่สิบห้าพูดถึงเรื่อง ปลาโครงสร้างพิเศษของปลา คราวนี้ทริคในการทำโจทย์ครูเคยบอกนักเรียนแล้วถ้ามันเป็นข้อสอบแข่งอย่างเงี้ยข้อสอบคัดเลือก โจทย์มันจะปนกันหมดทุกเรื่องนักเรียนอ่านโจทย์แล้วพิจารณาให้ออกว่ามันเป็นเรื่องอะไรคราวนี้มาดูข้อที่ยี่สิบหกที่เราอ่านค้างไว้กัน อ่ะ เขาให้รูปมากอไก่มีกบและแมลงขอไข่ปลาวาฬเอ่อปลาฉลามวาฬกับปลาเหาฉลามคอควายปลาไปเรียนหญ้างองูกวางกินหญ้า รูปใด รูปใดที่สอดคล้องกับคำว่านี่ประชากรกลุ่มสิ่งมีชีวิตผู้ล่าและเหยื่อเนี่ยพอเห็นอย่างเงี้ยนักเรียนนึกออกไหมคะว่ามันเป็นเรื่องอะไร เอ่อ เป็นเรื่องอะไรของเนื้อหาที่เธอเคยเรียนมา ครูเขียนในนี้เลยนะมันเป็นเรื่องอันนี้ไงคะนักเรียนเอ่อระบบนิเวศ ระบบนิเวศ ระบบนิเวศในเรื่องระบบนิเวศเนี่ยเขาจะให้นักเรียนรู้ว่า คำ คำที่นักเรียนต้องรู้อะคือคำว่าประชากรกลุ่มสิ่งมีชีวิตและผู้ล่าเหยื่อเนี่ยหมายถึงอะไรนักเรียนก็ไปทบทวนคำศัพท์ในเรื่องบทนี้คำศัพท์ของความหมายของคำว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มสิ่งมีชีวิตแหล่งที่อยู่ประชากรระบบนิเวศว่าหมายถึงอะไรอ่ะครูทวนให้ฟังนะ คำแรกเลยก็คือคำว่า ครูขอใช้พื้นที่ว่างตรงนี้นะ คำว่าประชากรตรงนี้ เขียนเป็นง่ายๆสั้นๆว่าประชากรเนี่ยจะหมายถึง สิ่งมีชีวิต หนึ่งชนิด ภายใต้แหล่งที่อยู่เดียวกันที่อยู่ แล้วก็ช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง นะถ้ามีครบทั้งสามองค์ประกอบเนี่ยคือความหมายของคำว่าประชากร ส่วนคำว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตตรงนี้จะหมายถึง สิ่งมีชีวิตเน้นนะ มากกว่าหนึ่งชนิดแล้วก็ภายใต้ที่อยู่เดียวกัน อืม ผู้ล่ากับเหยื่อผู้ล่ากับเหยื่อเป็นความสัมพันธ์ภายในระบบนิเวศที่ผู้ล่าเนี่ยเป็นฝ่ายได้ประโยชน์คือบวกส่วนเหยื่อเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ คือในแง่ร้ายเลยก็คือเป็นเหยื่อเสียชีวิตเลยแล้วผู้ล่าได้กินอย่างเช่นสัตว์กินเนื้ออย่างเงี้ย สัตว์ที่ถูกกินก็เป็นเหยื่อสัตว์ที่กินก็เป็นผู้ล่าใช่ไหมดูจากรูปนี้อย่างกบกับแมลงเนี้ย กบกินแมลงถามว่ากบเป็นผู้ล่ากับเหยื่อได้ไหมอ่ะ เนี่ยกบและแมลงเป็นผู้ล่ากับเหยื่อได้ไหม ตรงเนี้ย ได้ปะ ได้นะเป็นผู้ล่ากับเหยื่อก็ได้เป็นผู้ล่า กับเหยื่อได้ อ่ะ ตรงไหนอีกที่เป็นผู้ล่ากับเหยื่อได้ กวางกินหญ้า กวางกินหญ้าเป็นผู้ล่ากับเหยื่อได้ไหม เออ อันนี้ก็จัดอยู่ในหนึ่งของห่วงโซ่อาหารความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต หญ้านี่ก็เป็นอาหาร ส่วนกวางนี่ก็คือ เป็นสัตว์ที่กินพืชมาอีกที เออ ส่วนอันนี้ เอ่อ เนี่ย อันนี้ก็ได้นะ จัดเป็นผู้ล่า กับเหยื่อได้ นักเรียนอย่าเพิ่งไปดูที่ครูวงไว้ตรงนี้นะ เออ อย่าเพิ่งไปดูนะ อ่ะ อันไหนอีกที่เป็นผู้ล่ากับเหยื่อได้อีก นี่ปลาปิเรนย่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดเดียว ไม่ใช่ละ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่อยู่ในน้ำ ปลาปิเรนย่านี่จัดว่าเป็นอะไรได้ เป็นประชากรได้เลย เป็นประชากรได้ ส่วนปลาฉลามวาฬกับเหาฉลามนี่มีสิ่งมีชีวิตสองชนิดอยู่ในน้ำเดียวกัน อันนี้จัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ กลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มสมช ตรงนี้ก็จัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ไหม กบกับแมลงได้ กวาง กวางกับหญ้านี่ก็จัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ เพราะฉะนั้นข้อไหนถูกนักเรียนลองดูซิ ไม่ใช่ข้อสามที่ครูวงไว้หรอก อันนั้นไม่ใช่นะ อ่ะ ประชากรก็จะหมายถึงข้อคอควายเท่านั้น เออ โอ้นี่ข้อนี้น่าสนใจ สองข้อนี้น่าสนใจ กลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ทั้งขอไข่แล้วก็ งองู แล้วก็กอไก่ ขอไข่งองูกอไก่ อ่า นี่ได้สามข้อ แต่ข้อนี้ไม่ใช่แล้วนะ ข้อสองเราตัดทิ้งไปแล้ว อือฮึ เหลือสองข้อ อ่ะ คราวนี้ผู้ล่ากับเหยื่อ ผู้ล่ากับเหยื่อได้ทั้งกอไก่แล้วก็งองู ขอไข่ไม่ได้ ตัดขอไข่ทิ้ง เนี่ย นักเรียน นักเรียนก็ตัดไปอีกข้อหนึ่ง ก็จะได้ข้อไหนคะ ข้อสี่ คำตอบคือข้อสี่ โอเคไหม ข้อสอบสสวทอ่ะ จะมีความแบบว่าทำให้นักเรียนคิด คือมันไม่ชัดเจนน่ะ นักเรียนจะต้องดูดีๆ ต้องละเอียดหน่อย ถ้าไม่ละเอียดปั๊บ นักเรียนจะไปกะข้อผิดทันทีเห็นไหม โอเคนะ อย่างข้อที่ยี่สิบหกเนี่ย นักเรียนก็ไปทบทวนเรื่องระบบนิเวศมานะคะ โอเคนะคะ อ่า ดูข้อต่อไป ข้อที่คล้ายๆกันอีก คือ อ่ะ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด นักเรียนศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต A B C แล้วก็ D โดยสร้างระบบนิเวศบนบกเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน เวลาครูเลือกข้อมาครูจะพยายามเลือกข้อที่มันแบบว่าเรื่องเดียวกันใกล้เคียงกัน นักเรียนจะได้ทบทวนง่ายนะ ระบบนิเวศบนบกจำลองซึ่งสามารถควบคุมการเข้าออกของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในตู้กระจกแบบปิดเป็นเวลา ยี่สิบ สัปดาห์ และสิ่งมีชีวิต A B C และ D มีอัตราการเจริญเติบโตเท่ากันตามช่วงเวลาดังนี้ เริ่มการทดลอง ดูนะ เริ่ม เขาใส่ A กับ B ลงในตู้ เริ่มการทดลอง อ่า ส่วนสัปดาห์ที่ห้าใส่ C สัปดาห์ที่สิบเอา C ออกแล้วใส่ D อ่า สัปดาห์ที่สิบห้าเอา A กับ B ออก แล้วก็ใส่ C ลงไป บันทึกการเปลี่ยนแปลง และนำมาเขียนกราฟ นักเรียน เมื่อกี้นี้เขาให้ทบทวนนักเรียน ทบทวนนักเรียนในเรื่องเนื้อหาของระบบนิเวศ แต่พอมาข้อนี้สสวท ฝึกให้นักเรียน พอนักเรียนรู้ทบทวนเรื่องระบบนิเวศเสร็จปั๊บ นักเรียนต้องสามารถอ่านกราฟได้ อันนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่ากราฟนะคะนักเรียน ความสัมพันธ์ของข้อมูลอย่างน้อยสองข้อมูล ที่เอามาเขียน เอามาเขียนลงหรือนำเสนอในรูปของกราฟ โดยมีเส้นอยู่สองเส้นก็คือเส้นในแนวตั้งกับเส้นในแนวนอน เส้นในแนวตั้งกับเส้นในแนวนอน เส้นในแนวตั้งแสดงจำนวนสิ่งมีชีวิต เส้นในแนวนอนแสดงเวลา เวลาอ่านค่า เห็นหัวลูกศรตรงนี้ไหม อันนี้คือกราฟ หัวลูกศรตรงนี้บ่งบอกว่า ถ้าดูในแกนนอนอันนี้ มาทางขวาค่ามันจะมากขึ้น อืม ข้างถ้าในแนวตั้งขึ้นข้างบนค่าก็จะมากขึ้น โอเคไหม อ่า เนี่ยพอเรารู้อย่างนี้ปั๊บนะ อย่างนี้ปั๊บ เวลาอ่านค่านักเรียนทริคในการอ่านค่าจากกราฟ ให้อ่านว่าเมื่อแกนนอนมีค่ามากขึ้น อันนี้คือแกนนอน เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแกนนอน อ่า เมื่อแกนนอนมีค่ามากขึ้น แกนตั้ง อันนี้คือแกนตั้ง อันนี้คือแกนตั้ง จะเป็นอย่างไร อ่ะ ลองดูนะ อ่ะ เมื่อแกนนอนของนักเรียน แกนนอนก็คือเวลา เมื่อเวลามากขึ้น เนี่ย อยากจากศูนย์มาเป็นห้า แกนตั้งตรงเนี้ยจะเป็นอย่างไร อ้าว คราวนี้ก็ลองดู เขาบอกว่าเริ่มการทดลอง เริ่มการทดลองนะ ใส่สัตว์ A กับ B นี่เริ่มคือเวลาเป็นศูนย์ มี A กับ B อยู่ตรงตำแหน่งนี้ อ่ะ พอสัปดาห์ที่ห้า ใส่สัตว์ C ลงไป เนี่ยเห็นไหม จากศูนย์มาถึงห้า เวลาผ่านไป ห้า สัปดาห์ จำนวนของ A ก็เพิ่มขึ้น จำนวนของ B ก็เพิ่มขึ้น แต่พอใส่สัปดาห์ที่ห้า ใส่ C ลงไป เห็นไหมเริ่มต้น พอใส่ C ลงไป จากสัปดาห์ที่ห้า มาถึงสัปดาห์ที่สิบ เมื่อเวลาผ่านไป จำนวนของ C เพิ่มขึ้น จำนวนของ B ลดลง แต่ A ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นแสดงว่าจากตรงนี้นะ C ทำให้ B ลดลง เออ C เป็นอะไร C เป็นสัตว์ เออ พอใส่ C ลงไปแล้วทำให้ B ลดลง แสดงว่าให้นักเรียนเดาได้ว่า C น่าจะกิน B เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ โอเคไหม อ่ะ คราวนี้มาดูต่อ อ่ะ คราวนี้มาดูต่อ พอสัปดาห์ที่สิบ พอสัปดาห์ที่สิบ สัปดาห์ที่สิบนะ เอา C ออก เข้า C ออก ไม่มี C แล้วเห็นไหม ดูจำนวน B ดิ จำนวน B เพิ่มขึ้นทันที นี่เป็นตัว confirm ว่า C กิน B จริงๆด้วย อ่ะ แล้วใส่สัตว์ D ลงไปแทน อ่ะ ใส่สัตว์ D ลงไป อ้าว พอใส่สัตว์ D ลงไปปั๊บ A ลดลงแฮะ อืม เดาได้ว่า D น่าจะกิน A ได้ไหม ได้นะ เห็นไหมเนี่ย เห็นปะเออ อ่า แล้วก็บอกว่า D อ่ะเป็นสัตว์กินพืชแล้วก็กินสัตว์ อือฮึ อืม แสดงว่า D กิน A แล้วก็ D ก็กินอะไรด้วยลูก พืช เพราะว่า A มันเป็นสัตว์ โอเคไหม มาถึงตรงนี้แล้วเดาได้ขนาดนี้ อ่า ต่อจากกราฟนะบ่งบอกแบบนั้น พอมาที่สัปดาห์ที่สิบห้า สัปดาห์ที่สิบห้า เขานำ A กับ B ออก แล้วใส่สัตว์ C ลงไปแทน เอา A กับ B ออกเห็นไหม ไม่มี A แล้วใส่ C ลงไป พอใส่ C ลงไป <laughs> เมื่อกี้เราเดาว่า C มันกิน B ถูกไหม มันไม่มี B C ลดจำนวนลงทันที ในขณะที่ A D ไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่า C กิน D ป่ะ C กิน D ไหม C ไม่กิน D C ไม่กิน D แล้ว D ก็ D กิน C ป่ะ เออ D อาจจะกิน C ก็ได้นะ นักเรียนลองดู เออ เนี่ยการกินต่อกันเป็นทอดๆอย่างนี้ ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของอะไรเนี่ย สายใยอาหารกับ ห่วงโซ่อาหาร เออ C กิน B D กิน A D กิน C เออ เนี่ย จากเนี่ย จากกราฟเนี่ยมันสรุปได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยครูสรุปไว้ตรงนี้ มันก็จะตรงกับห่วงโซ่อาหารไหน นักเรียนก็ลองพิจารณาดู สัญลักษณ์ในห่วงโซ่อาหารครูทวนให้อีกนิดนึงอะ อ่ะ การเขียนห่วงโซ่อาหารนักเรียน นักเรียนจะเริ่มต้นด้วย ผู้ผลิต ใช่ไหม แล้วเขียนลูกศรไปยังผู้ บริโภค เทคนิคการจำในครูที่ครูสอนเพื่อนในคลาส ครูให้นักเรียนจำอย่างนี้นักเรียนคะ เรียนเห็นหัวลูกศรไหม หัวลูกศรเนี่ยจะวิ่งเข้าไปที่พุงตัวนี้ หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยวิ่งเข้าพุง ก็คือมันถูกกินไง ผู้ผลิตตัวเนี้ยถูกผู้บริโภคกินวิ่งเข้าพุงเนี่ย อย่างเนี้ย อย่างดูสายใยอาหาร รูปนี้เป็นสายใยอาหารแล้ว เพราะมันมีหลายห่วงโซ่ เนี่ย อันนี้หมายความว่าพืชอะวิ่งเข้าไปในพุงดี แสดงว่าดีกินพืช ถูกไหม เออ ตรงตามที่เราคิด แล้ว เอ่อ A A เนี่ยวิ่งไปในพุง D แสดงว่า D กิน A อ่ะ ถูกอีก อ่ะ เสร็จแล้วนี่ B วิ่งเข้าไปในพุง C แสดงว่า C กิน B โอเค ถูกอีก เนี่ย เขาถึงเลือกตอบข้อหนึ่งไงคะ โอเคไหม ง่ายๆ วิธีการเรียนแบบง่ายๆ วิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรที่ยุ่งยาก ถ้าเรามีเหตุผลกับเขามันก็จะง่าย โอเคไหมคะ อ่า ดูข้อต่อไป ดูข้อต่อไป ข้อที่ยี่สิบแปด ข้อที่ยี่สิบแปด นักเรียนคนหนึ่งศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต คำว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช อันนี้ก็เป็นเรื่องพืช เนี่ย พออ่านมาถึงตรงนี้ปั๊บนะ เป็นเรื่องพืช และหนึ่งในกระบวนการดำรงชีวิตของพืชก็คือเรื่องของการเจริญเติบโต เนี่ย เรื่องของการเจริญเติบโต เรื่องของการเจริญเติบโต อ่ะ ในคลาสนักเรียนเคยท่องว่าปัจจัยโต ไว้จำง่ายๆ ปัจจัยโตของพืชอ่ะ มันมีอยู่ห้าอย่าง อืม ปัจจัยที่พืชเจริญเติบโตอ่ะ มีอยู่ห้าอย่าง ปัจจัยโต มีอะไรลูก มีน้ำ แสง อากาศ แร่ธาตุ แล้วก็อุณหภูมิ เนี่ย ปัจจัยโตของพืช มีอยู่ห้าอย่าง เสร็จแล้ว อ่ะ เอามาใช้ในการปลูกพืชแบบไม่ใช่ดิน ไม่ใช่ดินก็คือเป็นการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิก เนี่ย เห็นไหม เขาต้องการ test นักเรียนเรื่องอะไร นักเรียนต้องทราบว่าปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชคืออะไรบ้าง และไฮโดรโปนิกคือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน เออ แต่พืชสามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าเราให้ปัจจัยโตแก่พืชครบ โอเคไหม ถ้าไม่ครบมันก็ไม่โต ใช่ไหมลูก โอเค อ่ะ คราวนี้ดู ลบนะคะ นักเรียนจดไม่ทันนักเรียนก็ไปกดย้อนเอานะ อ่ะ เขาให้ชุดการทดลองมา เขาให้ชุดการทดลองมา เออ ชุดการทดลองมาทั้งหมดกี่ชุด อืม มีชุดการทดลอง แปลงพืชแปลงที่หนึ่ง แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง แปลงที่สาม นักเรียนดูดีๆนะ แต่ละแปลง แตกต่างกันตรงไหน เครื่องหมายนี่ เครื่องหมาย ลูกศรแสดงทิศทางการไหลของน้ำ แปลงที่หนึ่งที่สาม วางเอียงทำมุม สามสิบ องศากับพื้น เห็นไหมว่าเขาเอียง เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่ไหล กับวาล์วที่เปิดน้ำน่าจะมีผลต่อปริมาณน้ำที่พืชได้รับ เห็นไหมหนึ่งในการเจริญเติบโตคือน้ำ โอเค อ่ะ วาล์วน้ำเป็นอุปกรณ์ควบคุมการไหลของน้ำ เมื่อปิดวาล์วน้ำจะไม่มีน้ำไหลผ่าน อ่ะ มีน้ำในถังน้ำตลอดเวลา อืม นี่เขาบอกเรียบร้อยแล้ว ว่ามีน้ำในถังน้ำอยู่ตลอดเวลา ปึ๊บ เออ นะ อ้าว คราวนี้ดูชุดการทดลอง ดูสังเกตชุดการทดลองของนักเรียน ชุดที่หนึ่งนักเรียน เห็นตรงนี้ไหมคะ กล่องดำ กล่องดำนี่ก็คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่าชุดนี้ไม่มีแสง เอ๊ะ นักเรียนมีความรู้ว่าปัจจัยโตจะต้องมีแสง อันนี้ไม่มีแสงแสดงว่าชุดนี้ต้องมีผลต่อการเจริญเติบโตที่ไม่ดีแน่ๆ ไม่สมบูรณ์แน่ๆ ถูกไหม เออ อันนี้ชุดที่สองปกติ แต่เอียงนะ เอียง เพราะฉะนั้น นักเรียนลองดูนะ ถ้าน้ำไหลข้างบนนี้ โอเค เขาได้น้ำเป็นไง เขาได้รับน้ำ เออ ถ้าไหลข้างบนเนี่ยได้รับน้ำ แต่ถ้ามาเปิดอย่างนี้ปั๊บอะ แทนที่น้ำมันจะไหลขึ้นข้างบน ไม่ใช่ มันต้องตกลงข้างล่าง ถูกไหม เออ ดูลักษณะการเปิดวาล์วน้ำนะ แล้วเลือกข้อไหน อ่ะ คราวนี้มาดูโจทย์ เขาบอกว่า การเอ่อเปิดปั๊มน้ำและวาล์วทั้งหมด เอ เอส พร้อมทั้งให้ธาตุอาหารอย่างเพียงพอ ธาตุอาหารให้เพียงพอแล้วโอเค หลังจากนั้นปิดเปิดปั๊มน้ำและวาล์วเป็นเวลาสามวัน ถ้าปิดวาล์วน้ำในแต่ละชุด แตกต่างกันเป็นเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน ข้อใดถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาเล็งไปที่ปริมาณน้ำ อืม ตัวเลือก ตรงนี้อย่าไปดูนะคะ มันไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ ดูตัวเลือกที่หนึ่ง ดูทีละตัวค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง เขาบอกว่าปิดวาล์ว A กับ B ปิดวาล์ว A ปิดวาล์ว A กับ B อืม ผลเป็นยังไง แปลงที่หนึ่งไม่ได้น้ำเลย แสงก็ไม่ได้ ตายไหม โอ้ โอเค ตาย แปลงที่สอง ปิดวาล์วน้ำ A กับ B แปลงที่สองคือแปลงเนี้ย มีผลไหม ไม่มีผล โอ้ โอเค ปกติ แปลงที่สามก็ไม่มีผล เขาจะตายไหม ไม่ตาย ข้อนี้ผิดแล้ว เห็นไหม วิธีการดูดูอย่างนี้ โอเค อ่า พอมาดูเงื่อนไขที่สอง เขาปิดวาล์ว ปิดวาล์ว B ไหนวาล์ว B อยู่ไหน ปิดวาล์ว B กับปิดวาล์ว D อ่า พอปิดวาล์ว B กับปิดวาล์ว D ปิดวาล์ว B ปั๊บ น้ำก็จะไปมีผลกับอันนี้ แปลงที่สอง แปลงที่สองจะไม่ได้น้ำ แปลงที่สองตายไหม เออ ตายถูก อ่า แปลงที่วาล์ว D แปลงที่สามตายไหม ตายไหม ขาดน้ำ แปลงที่สาม นี่ผิดแล้ว เห็นไหม เออ อืม ต่อ ผิดแล้วนะสองข้อ พอมาดู เอ่อ พอมาดูเงื่อนไขข้อที่สาม ปิดวาล์ว B ปิดวาล์ว B แปลงที่สอง มีผลไหม แปลงที่สอง ปิดวาล์ว B กับปิดวาล์ว E ปิดวาล์ว B เขาได้น้ำจากไหน แปลงที่สอง หืม เขาได้น้ำจาก A A ไหลตกลงมาไหม ได้ เออ แปลงที่สองรอดไหม เดี๋ยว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  เมื่อเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นะ ขอโทษทีเมื่อกี้ กูขอย้อนไปตรงนี้นิดนึง อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ดู ข้อที่สองตรงนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าปิดวาล์ว B ปิดวาล์ว D ถามว่าพอปิดวาล์ว B กับ D แปลงที่หนึ่ง แปลงที่หนึ่ง แปลงที่หนึ่งอะขาดน้ำ แปลงที่หนึ่งอะตาย โอเค ใช่ แปลงที่สอง แปลงที่สองยังได้น้ำไหม ได้น้ำจาก A แปลงที่สองได้น้ำจาก A แต่ไม่เยอะ ใช่ไหม แปลงที่สองตายไหม ตาย แปลงที่สาม แปลงที่สามปิดวาล์ว แปลงที่สามอยู่นี่ เขาได้น้ำจากไหน เขาได้น้ำจาก C ใช่ไหม เขาได้น้ำจาก C แล้วก็ได้น้ำจาก E อีกนิดหน่อย ถามว่าแปลงที่สามจะตายไหม ไม่ตายนะ แปลงที่สามเนี่ยปกติ โอเค เนี่ยคือข้อนี้ถูก ส่วนข้ออื่นนักเรียนก็ลองคิดเหมือนกัน อืม ลองคิดเหมือนกันนะ อ่ะ ครูลองลบก่อน ครูลองลบก่อน อืม ข้ออื่น อ่ะ ข้อสาม ปิดวาล์ว B ปิดวาล์ว B ปิดวาล์ว E ปึ๊บ ปึ๊บ แปลงที่หนึ่งตายไหม แปลงที่หนึ่งตายไหม เขาได้น้ำจาก A บ้างนิดหน่อย แสงเขาไม่มีอ่ะ แปลงที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปกติ ใช่ไหม แปลงที่หนึ่งอ่ะปกติไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาขาดแสง ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อไหนอ่ะ เมื่อกี้นี่ครูเฉลยข้อไหนไว้ให้ ข้อสอง โอเคไหมคะ โอเคเนาะ อืม อ่ะ ต่อให้ข้อหนึ่ง <laughs> ให้ข้อหนึ่ง ข้อนี้ ข้อนี้ แนะให้นักเรียนจะได้ไปอ่านหนังสือได้ ข้อนี้พิจารณากรณีการเกิดแฝด เฮ้ย พอพูดถึงเรื่องแฝดนึกถึงเรื่องอะไรคะ พันธุกรรม อืม การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การเกิดแฝดเนี่ย ก็คือนักเรียนก็ต้องมีความรู้ว่าฝาแฝดมันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิ เนี่ยก็คือจะได้เป็นเด็กน้อยหนึ่งคน โดยที่ไข่หนึ่งฟองจะเข้าผสมกับอสุจิได้หนึ่งตัว ได้เป็นเด็กน้อย อันนี้ปกติ ปกติก็คือจะได้ เด็กอะหนึ่งคน หนึ่งคน แต่ถ้ามันเกิดแฝดขึ้นมา เกิดแฝดขึ้นมา แต่ถ้าเป็นฝาแฝดขึ้นมาปั๊บก็คือเด็กคนนี้จะแบ่งตัวจากหนึ่งคนเนี่ยกลายไปเป็นสองคนสามคนสี่คนได้ แต่เนี่ยเกิดจากไข่หนึ่งฟองอสุจิหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะเหมือนกันหมดทุกสิ่งอย่าง เขาเรียกว่าแฝดแท้ แฝดแท้ๆ อืม นะ กรณีที่หนึ่งนะ ถ้าไข่หนึ่งอสุจิหนึ่งจะได้เป็นแฝดแท้ๆ ดูกรณีที่หนึ่ง ไข่หนึ่งอสุจิหนึ่ง เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เขาจะได้เป็นแฝดแท้ๆเลย เหมือนกันหมดทุกสิ่งอย่าง แต่ถ้าอันนี้กรณีที่สอง คุณ คุณแม่ กรณีที่สองนี้เกิดจากคุณแม่ ไข่ตกเดือนนั้นกี่ฟองคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แล้วได้ลูกออกมาสามคน คนนี้ก็คือเขาจะมี เขาเรียกว่าแฝดเทียมหรือแฝดต่างไข่ แฝดต่างไข่ จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นพี่น้องกันอะ เออ แล้วนักเรียนก็ไปเลือกช้อยว่าตรงกับข้อไหน คำตอบก็คือข้อไหน ไม่ใช่ข้อนี้นะ ไม่ใช่ข้อนี้นะ คำตอบก็คือข้อไหนคะ กรณีที่หนึ่งได้ลูกสาวสามคน เออ อันเนี้ยถูก ถูกไหม เนี่ยเขาถามข้อผิด เวลาอ่านโจทย์นักเรียนเห็นคำว่าไม่เนี่ยวงกลมไว้ทุกครั้งและเช็คทีละข้อ กรณีที่หนึ่งได้ลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายสองคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ต้องเหมือนกันหมด กรณีที่หนึ่งได้ลูกสาวสามคน โอเคได้ กรณีที่สองได้ลูกสาวทั้งสามคน แต่ดูหน้าตาเขาสิ เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นยังไง แต่เขาบอกนักเรียนโดยการให้รูปมาว่ารูปร่างหน้าตาเขาอะแค่คล้ายๆกัน เออ ก็เกิดจากไข่คนละฟองอสุจิคนละตัว อ่ะ อันนี้ถูก กรณีที่สองได้ลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายสองคน อันนี้ก็ถูก ก็ถามข้อผิดนักเรียนก็เลือกข้อไหนคะ เลือกข้อหนึ่ง โอเคไหม อ่ะ วันละนิดวันละหน่อย ไปทบทวนมานะ นักเรียนก็ได้ทบทวนเรื่องอะไรแล้ว ระบบนิเวศและพันธุกรรม ไปอ่านทบทวนมานะคะ ถ้าใครอยากทำล่วงหน้าทำมาได้ก่อนเลยนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคไหม เจอกันสัปดาห์หน้า วันละนิดวันละหน่อยค่ะ